6 8ครับ อาร์8เร็ว7ครับ2 2ขึ้นครับ
เสียงเครื่องมันแปลกๆครับ track A อู่ช่างวัดครับ track B อู่ตาเอเครื่องเน่าครับ
ลำดับสุดท้ายครับไม่มีการผิดพลาดนะครับ
1568 1796 A หรือ B ครับ มีว่าวไปแล้วครับ1ครับ น่าจะ track B ครับ 10.581 ครับ 11.908 ครับ track B